ต่อเนื่องมาดูในส่วนของ EA
ครับ
เจ็บแต่จบ
อืม
เจ็บจริงไหมและจบจริงไหม
เอ่อเจ็บจริงแน่ฮะแต่จบจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
อ่ะเจ็บจริงนี่ชี้วัดอย่างไร
อ่าก็แน่นอนแหละครับว่าในแง่ของผลประกอบการก่อนเลยฮะเพราะว่า ทางคุณฉัตรพลศรีปทุมนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือว่า EA นะครับมีการเปิดเผยนะครับผลการงานปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยบริษัทจะมีการบันทึกผลขาดทุนเป็นครั้งแรกนะฮะประมาณ สี่พันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทนะฮะซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากการปรับปรุง ทางบัญชีนะที่ไม่ใช่เงินสดนะครับโดยมีการปรับลดมูลค่าสินค้าคงเหลือของยานยนต์ไฟฟ้าเชิงเชิงพาณิชย์และก็แบตเตอรี่นะครับจำนวนกว่า เก้าพัน ล้านบาทขณะที่กระแสเงินสดนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านบาททั้งนี้นะฮะหากว่าไม่รวมรายการปรับปรุงด้านบัญชีดังกล่าวก็จะส่งผลให้บริษัทสามารถทำกำไรได้มากกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เบื้องต้นก่อนเลยฮะงบปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยล่าสุดก็ออกมาแล้วนะครับคุณวาฮะก็อย่างที่ บอกไว้นะครับมีผลขาดทุนนะครับโดยเฉพาะในไตรมาสสี่เนี่ย เก้าพันสามร้อย ล้านบาทด้วยกันก็ส่งผลให้ทั้งปีนะครับมีผลขาดทุนอยู่ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะสำหรับ EA จากปี หกหก เนี่ยเขามีกำไรที่ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับ
อย่างไรก็ดีผลการดำเนินงานที่ออกมาดังกล่าวก็ถือว่าสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เป็นไปตามแผนกลยุทธ์ที่ได้ประกาศไว้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาในส่วนของการปรับโมเดลธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์และก็ธุรกิจแบตเตอรี่ โดยการสร้างความร่วมมือกับบริษัทเฉิงหลี่ Special Automobile จำกัดนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตยานยนต์ประเภทพิเศษรายใหญ่ที่สุดจากจีน ในการพัฒนาสินค้าที่ผลิตจากโรงงานของ EA โดยคาดว่าจะเริ่มต้นการผลิตนะครับได้ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป ขณะที่ธุรกิจแบตเตอรี่เนี่ยปัจจุบันก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อตกลงทางกฎหมายของกิจการร่วมค้ากับหนึ่งในผู้ผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของจีนเพื่อที่จะใช้โรงงานของ EA เนี่ยในการผลิตแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับสำหรับส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาและยุโรป ทางคุณวสุกลมเกลี้ยง ซี เอฟ โอ ของ EA ก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับโดยระบุว่าปัจจุบันโครงสร้างทางการเงินของบริษัทเนี่ยได้มีการปรับปรุงให้สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงได้มากขึ้นรวมถึงการตัดจำหน่ายหรือที่เรียกกันว่า write off นะฮะก็ส่งผลทำให้ book value คือมูลค่าทางบัญชี ของ EA เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทต่อหุ้น ซึ่งก็แน่นอนครับก็จะเป็นส่วนช่วยให้งบดุลเนี่ยสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ได้ดียิ่งขึ้นและก็มั่นใจว่าจะสามารถทำให้บริษัทกลับมามีกำไรสุทธิเนี่ยได้อีกครั้งหนึ่งในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้ โดยมีโครงการขนาดใหญ่นะครับรออยู่หลายโครงการอาทิโครงการรถเมล์ อี วี ระยะที่หนึ่งนะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คัน แล้วก็จะมีโครงการที่คาดว่าจะเข้าร่วมกับกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า ดับเบิลยู เอช เอ เพิ่มเติมด้วยครับ
อืมนะครับอันนี้ก็ดูแล้วปีนี้น่าสนใจนะโดยเฉพาะเรื่องของ การปรับปรุงทางบัญชีไปแล้วเนี่ยก็งานใหม่ ก็ อี วี May อี วี น่าสนใจว่าเอ๊ะจะมาเมื่อไหร่ เพราะก่อนอันนี้เนี่ยเคยมีการหารือกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะสำหรับ May จี วี May อี วี นะครับ แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเงียบหายไปนะครับ
อ่ะเจ็บแต่จบนะ
อ่าฮะ อ่าใช่
ก็เดี๋ยวคือตอนนี้เจ็บเจ็บจริงแล้วเดี๋ยวต้องดูว่าจะจบได้จริงหรือเปล่า
เจ็บ อ่าใช่ครับ
นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนงานที่
อือฮึ
กำหนดนะฮะหรือว่าวางเป้าเอาไว้
ครับ
ก็แน่นอนครับอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามสำหรับ EA นั้นก็คือการดำเนินคดีกับคุณสมโภชน์อาหุไนยอดีตผู้บริหารของ EA
ครับ
ไม่ใช่อะไรนะ
อือฮึ
คือถ้าท้ายสุดแล้วเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้ว่าสมโภชกระทำความผิดจริง
อ่าฮะ
ราคาหุ้นของ EA ที่ติดลบกันมาอย่างหนักหนาสาหัสเนี่ยอย่างน้อยมันต้องบวกกลับคืนไปในบางส่วน
อืม อ่าใช่
เพราะที่ลงมาเนี่ยมันก็คือเกิดจากความกังวลว่าเอ๊ะหนึ่งเลยเนี่ยมันจะมีธุรกรรมพิสดารอะไรในลักษณะนี้ซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าที่ว่าเมื่อโผล่ออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมากัดกินมูลค่า
โอ้ อือฮึอือฮึ อ่า ครับ
ของ EA ได้
อือฮึ
นะฮะ เอ่อสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าเมื่ออดีตผู้บริหารโดนคดีปุ๊บ
ครับ
นะสถาบันการเงินเองอาจจะไม่สะดวกหรือไม่อยู่ในข่ายที่จะสามารถปล่อยกู้ให้ต่อไปได้ฉะนั้นการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีเงินกู้
อือฮึอ่า
มันต้องก่อหนี้
อ่าต้องก่อนนี้
นะมันถึงจะมีทรัพย์สินเข้ามานะฮะแต่ก็ด้วยเงื่อนไขตรงนี้เองแบงก์อาจจะไม่สามารถปล่อยให้กับ
ครับอือฮึ
EA ได้แต่ถ้าปรากฏสุดท้ายว่าเขาไม่ผิดนะ
อือฮึ อ่าไม่ผิดนะเออ
ตรงนี้แบงก์ก็ต้องกลับมาทำธุรกรรมกับ EA ใช่หรือไม่
เออนะฮะนี่ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันดูต่อนะครับว่าจะออกมาอย่างไรนะครับ